โลหิตตัสสสูตรว่าด้วยโรหิตัสสะเทพบุตร107เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี โลหิตตัสสะเทพบุตรยืนอยู่ณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระองค์สามารถหรือหนอ ที่จะทรงรู้ ทรงเห็น หรือทรงถึงที่สุดแห่งโลกที่สัตว์ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตาย ไม่จุติไม่อุบัติด้วยการไป พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า เทพบุตร เราไม่กล่าวที่สุดแห่งโลกที่ตรัสไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติว่า พึงรู้พึงเห็นพึงถึงได้ด้วยการไป โรหิตัสสะเทพบุตรกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น่าอัศจรรย์จริง ไม่เคยปรากฏ พระผู้มีพระภาคตรัสเรื่องนี้ไว้ดียิ่งนักว่า เทพบุตรเราไม่กล่าวที่สุดแห่งโลกที่สัตว์ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติ ไม่อุบัติไม่รู้ไม่เห็น ไม่พึงได้ด้วยการไป ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเรื่องเคยมีมาแล้วข้าพระองค์เป็นฤาษีชื่อโรหิตัสสะ เป็นบุตรของผู้ใหญ่บ้านเปรียบได้กับนายขมังธนูมีฤทธิ์เหาะได้ ความเร็วของข้าพระองค์นั้นเปรียบได้กับนายขมังธนู ผู้ยิงธนูแม่นยำ ศึกษามาดีแล้ว ผู้เชี่ยวชาญช่ำชองฝึกซ้อมมาดี พึงยิงลูกศรเบาให้ผ่านเงาตาล ด้านขวางไปได้โดยไม่ยาก ฉะนั้นการย่างเท้าแต่ละก้าวของข้าพระองค์เปรียบได้กับระยะทาง จากทะเลด้านตะวันออกถึงทะเลด้านตะวันตก ฉะนั้นความปรารถนาอย่างนี้ว่า เราจะถึงที่สุดแห่งโลกด้วยการไป เกิดแก่ข้าพระองค์นั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์นั้นเพียบพร้อมด้วยความเร็ว และการย่างเท้าอย่างนี้ เว้นจากการกินการดื่มการเคี้ยว การลิ้มการถ่ายอุจจาระปัสสาวะ การหลับและการบรรเทาความเหน็ดเหนื่อย มีอายุ100 ปี ดำรงชีพอยู่ได้ตั้ง100 ปี ดำเนินไปได้ตั้ง100 ปี ยังไม่ถึงที่สุดแห่งโลกก็ตายเสียก่อนในระหว่างทาง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏ พระผู้มีพระภาคตรัสเรื่องนี้ไว้ดียิ่งนักว่า เทพบุตร เราไม่กล่าวที่สุดแห่งโลกที่สัตว์ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติ ไม่อุบัติว่าพึงรู้พึงเห็น พึงถึงได้ด้วยการไป พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เทพบุตร เราไม่กล่าวที่สุดแห่งโลกที่สัตว์ไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายไม่จุติไม่อุบัติว่าพึงรู้พึงเห็น พึงถึงได้ด้วยการไป เราไม่กล่าวว่าการที่บุคคลยังไม่ถึงที่สุดแห่งโลก จะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ อันหนึ่งเราบัญญัติโลก ความเกิดแห่งโลกความดับแห่งโลก และข้อปฏิบัติให้ถึงความดับแห่งโลก ในร่างกายที่มีประมาณวาหนึ่ง มีสัญญา มีใจนี้เอง ไม่ว่าเวลาไหน ที่สุดแห่งโลก ใครก็ถึงไม่ได้ด้วยการไป และเมื่อยังไม่ถึงที่สุดแห่งโลก ย่อมไม่มีการเปลื้องตนจากทุกข์ เพราะเหตุนั้น ผู้รู้แจ้งโลก มีปัญญาดี ถึงที่สุดแห่งโลก อยู่จบพรหมจรรย์ สงบระงับ รู้ที่สุดแห่งโลก ย่อมไม่หวังทั้งโลกนี้และโลกหน้า โลหิตตัสสสูตรที่6จบ